ทุกอย่างมันอยู่ที่คสชนายประยุทธ์จันทร์โอชาคนเดียว มึงสั่งการไปเลย ชาวประมงตอนเนี้ย ทุกคน ทุกคนเลย เหมือนกับพกยาม้าไว้ในตัวคนละร้อยเม็ด แต่ยาม้าร้อยเม็ดแม่งปรับสองหมื่นออกจากคุกได้ แต่ชาวประมงทำผิดนิดเดียวเข้าผิดเวลา ครึ่งชั่วโมงแม่งปรับเป็นล้าน ประเทศอื่นเขาไม่มีทำกันนะครับ อันเนี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่กฎหมายครับมันเป็นกฎหมู่
ปัญหา ไอ ยู ยู จากการเสร็จสิ้นจากใบเหลือง เดี๋ยวนี้ก็ใบเขียวก็ยังไม่ยอมหยุดนะภาครัฐไม่รู้เขาคิดอะไรทำอะไร แทนที่จะเอาเวลาทั้งหมดนะฮะ ไปคิดไปทำการบริหารภาคเศรษฐกิจ หาเงินเข้าประเทศนะพูดง่ายๆแต่ท่านเก่งแต่หาเงินในประเทศนะ
จากการที่ภาครัฐออกกฎหมายออกกฎระเบียบทุกอย่างที่ออกมาเนี่ย เหมือนต้องการให้พี่น้องชาวประมงเนี่ยไม่สามารถออกทำการประมงได้ นั้นทุกวันนี้ที่เรามาเรียกร้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันทำการประมงหรือ สินค้าซึ่งราคาตกต่ำจากการที่รัฐบาลได้มีการจัดระบบ ไอ ยู ยู แล้ว ปลดใบเหลืองไปแล้วเนี่ยเราก็มองดูว่าสินค้าเราจะมีราคาเพิ่มขึ้นกลับไม่ใช่อย่างนั้นกลับปล่อยให้มีเสรีการนำสินค้าเข้ามาทำให้พี่น้องชาวประมงของเราทุกคนทุกวันเนี่ยเดือดร้อนจากราคาสินค้า
ปัญหาเรื่องสินค้านำเข้าจากพม่าครับ มันเข้ามาราคาถูกแล้วมาตีตีตลาดครับทำให้สินค้าที่แพปลา ราคาลงร่วงร่วงจากร่วงจากตรงนี้ไปด้วยที่สินค้าพม่าเข้ามาครับ เยอะมากวันหนึ่ง เข้ามาครับ เข้ามาตีเข้ามาตีสินค้าของเรือประมงของ ของคนไทยที่ทำถูกกฎหมายครับ